ติดกันตั้งแต่เด็กมินเป็นเด็กสาวที่มีจิตใจดีเอาใจใส่คนรอบข้างเสมอเธอมักจะคอยดูแลเคนเหมือนน้องชายโดยเฉพาะเวลาที่เคนต้องการความช่วยเหลือในการทำการบ้านหรือเรื่องเล่นต่างๆมินกลายเป็นพี่สาวที่คอยปกป้องเคนเสมอทำให้ทั้งคู่สนิทกันมาก ในสายตาของเคนมินคือพี่สาวที่แสนดีและเป็นคนที่เขาชื่นชมอยู่ตลอดเคนเริ่มรู้สึกหลงรักมินตั้งแต่อายุยังน้อยแต่เขาไม่เคยกล้าบอกใครเพราะเขารู้ว่ามินมองเขาเป็นแค่น้องชายคนหนึ่งเท่านั้นความรักที่ค่อยๆเติบโตในใจเคนถูกซ่อนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนธรรมดาของเด็กชายข้างบ้านและพี่สาวข้างบ้าน แต่ในใจเคนกลับมีความปรารถนาที่มากกว่านั้นเขาเริ่มมองมินต่างไปจากเดิมไม่ใช่แค่พี่สาวแต่เป็นคนที่เขารู้สึกอยากปกป้องและใกล้ชิดมากขึ้นทุกวัน ตอนที่สอง การแยกจาก เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วมินสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้และต้องย้ายไปอยู่หอพักในเมืองทำให้เธอเริ่มห่างเหินจากเคนเมื่อเธอต้องปรับตัวกับชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยการเรียนการบ้านและเพื่อนใหม่ที่เธอเจอในมหาวิทยาลัยแม้ว่ามินยังคงแวะกลับมาบ้านในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์บ้างแต่การพบกันกับเคนกลับไม่เหมือนเดิม เธอยุ่งเกินกว่าจะมีเวลามาเล่นหรือคุยกันเหมือนเมื่อก่อน สำหรับเคนแล้วการหายไปของมินในชีวิตประจำวันทำให้เขารู้สึกสูญเสียมากเขาเริ่มคิดถึงช่วงเวลาที่มินคอยดูแลและใกล้ชิดกับเขาอย่างพี่สาวที่คุ้นเคยความโดดเดี่ยวเริ่มก่อตัวในใจของเคนเขารู้สึกเหมือนกับว่าสิ่งสำคัญในชีวิตเขากำลังถูกพรากไป เคนพยายามจะทำตัวเข้มแข็งและก้าวต่อไปในชีวิตของเขาแต่ความคิดถึงมินกลับทำให้เขารู้สึกเหมือนบางสิ่งขาดหายไปเขาเริ่มตระหนักว่าความรักที่เขามีต่อมินนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่ความผูกพันของน้องชายที่รักพี่สาวแต่เป็นความรักที่ลึกซึ้งมากกว่านั้น ตอนที่สาม การเติบโตของเคน เมื่อมินไม่อยู่ใกล้เคนอีกต่อไปเขาต้องเริ่มปรับตัวให้ใช้ชีวิตด้วยตนเองมากขึ้นเคนตัดสินใจมุ่งมั่นกับการเรียนเพื่อไม่ให้ตัวเองจมอยู่ในความคิดถึงมินเขาพยายามเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆที่โรงเรียนพัฒนาทักษะและความสามารถของตัวเองเพื่อให้เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น แม้ว่าเขาจะเริ่มปรับตัวได้แต่ความคิดถึงมินยังคงติดอยู่ในใจเสมอทุกครั้งที่เขากลับบ้านในตอนเย็นเคนมักจะมองไปยังบ้านของมินที่ตอนนี้เงียบสงบและว่างเปล่าความทรงจำเก่าๆเกี่ยวกับการเล่นและคุยกับมินมักจะย้อนกลับมาทุกครั้งที่เขาอยู่คนเดียว เคนเริ่มพยายามหาความหมายในชีวิตโดยไม่ได้พึ่งพามินอีกต่อไปแต่ก็ไม่อาจหลีกหนีจากความรู้สึกที่เขามีต่อเธอได้แม้จะทำตัวให้ยุ่งแค่ไหน แต่ในใจลึกๆความรักที่เคนมีต่อมินก็ยังคงอยู่และเติบโตขึ้นทุกวันเคนตั้งปณิธานว่าหากเขาได้พบมินอีกครั้งเขาจะทำให้เธอเห็นว่าเขาไม่ใช่เด็กน้อยที่เธอเคยรู้จักอีกต่อไป ความเปลี่ยนแปลงของเคนทำให้เขากลายเป็นคนที่มีความมั่นใจมากขึ้นและเริ่มมองเห็นอนาคตของตัวเองแต่เขายังคงเก็บความรู้สึกที่มีต่อมินไว้ในใจอย่างเงียบๆตอนที่สี่การกลับมาของมิน หลังจากเรียนจบมินกลับมาอยู่บ้านอีกครั้งเพื่อพักผ่อนและเยี่ยมครอบครัวเคนตื่นเต้นมากเมื่อรู้ว่ามินจะกลับมาเขาคิดถึงช่วงเวลาที่พวกเขาเคยอยู่ใกล้กันและเริ่มเตรียมตัวเพื่อพบกับมินอีกครั้ง เมื่อมินกลับมาถึงบ้านทั้งสองได้พบกันอีกครั้งและพูดคุยกันเหมือนเดิมเคนแสดงความเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดจากการเติบโตของเขาเขามีความมั่นใจและมีเสน่ห์ที่ดึงดูดสายตามินรู้สึกประหลาดใจและชื่นชมกับการเปลี่ยนแปลงของเคน การพบกันครั้งนี้ทำให้มินรู้สึกได้ถึงความแตกต่างในตัวเคนมากขึ้นขณะเดียวกันเธอก็เริ่มตระหนักถึงความรู้สึกที่เปลี่ยนไปจากเดิมมินเริ่มรู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างเธอและเคนอาจมีอะไรมากกว่าที่เคยเป็นและความสนิทสนมที่เคยมีเริ่มเปลี่ยนแปลงไป มินรู้สึกถึงความผูกพันที่กลับมาหลังจากการแยกจากและเคนที่เปลี่ยนแปลงไปทำให้เธอเริ่มมองเห็นเขาในมุมมองใหม่ความรู้สึกของมินเริ่มสับสนระหว่างความรู้สึกที่มีต่อน้องชายที่เธอเคยรู้จักและชายหนุ่มที่เธอกำลังพบในตอนนี้ ตอนที่ห้าความรู้สึกที่เปลี่ยนแปลง เมื่อมินกลับมาสนิทกับเคนอีกครั้งเธอเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวเขาเคนไม่เพียงแต่โตเป็นหนุ่มที่มีเสน่ห์แต่ยังมีความมั่นใจและความเป็นผู้ใหญ่ที่แตกต่างจากเด็กชายที่เธอเคยรู้จักความรู้สึกที่เคนทำให้มินรู้สึกถึงความอบอุ่นและการเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งมากขึ้น มินเริ่มรู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับเคนไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปความคุ้นเคยที่เคยมีเริ่มกลายเป็นความรู้สึกที่ลึกซึ้งและซับซ้อนมากขึ้น เธอเริ่มคิดถึงเคนมากขึ้นในแบบที่แตกต่างจากความรู้สึกแบบพี่สาวที่เคยมีต่อเขา แต่ในขณะเดียวกันมินก็สับสนกับความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจของเธอเธอยังคงเห็นเคนเป็นน้องชายคนหนึ่งและความรู้สึกนี้ทำให้เธอรู้สึกไม่มั่นใจว่าเธอควรทำอย่างไรความรักที่เธอเริ่มรู้สึกถึงเคนทำให้เธอรู้สึกสับสนและกลัวว่าจะทำลายความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างพวกเขา มินต้องเผชิญกับความรู้สึกที่ไม่คุ้นเคยนี้และต้องพยายามหาทางในการทำความเข้าใจความรู้สึกของตนเองขณะเดียวกันเคนก็ยังคงแสดงออกถึงความรักและการใส่ใจในมินอย่างต่อเนื่องโดยไม่รู้ว่าความรู้สึกที่มินมีจะพัฒนาไปในทิศทางใด ตอนที่หกสายใยที่ไม่อาจขาด เคนรู้ดีว่าความสัมพันธ์ระหว่างเขากับมินกำลังเปลี่ยนแปลงไปเขาตัดสินใจที่จะพยายามทำให้พวกเขาใกล้ชิดกันมากขึ้นด้วยความหวังว่าอาจจะมีโอกาสให้ความรักของเขาเป็นจริงเคนเริ่มมีการติดต่อและใช้เวลากับมินมากขึ้นเขาพยายามแสดงออกถึงความใส่ใจและความรักในวิธีที่ไม่ตรงไปตรงมา เขาพามินไปทำกิจกรรมที่เธอชอบเช่นการเดินเล่นในสวนสาธารณะหรือไปทานอาหารที่ร้านโปรดของเธอเคนคอยฟังและให้กำลังใจมินในทุกๆเรื่องและพยายามทำให้มินรู้สึกถึงความสำคัญของเขาในชีวิตของเธอ แม้ว่าเคนจะมีความหวังและความเชื่อมั่นในความรักของเขาแต่เขายังคงไม่กล้าสารภาพความรู้สึกของเขาโดยตรงเขากลัวว่าหากเขาพูดออกไปแล้วมินอาจจะรู้สึกไม่สบายใจหรืออาจทำให้ความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างพวกเขาเสียไป เคนต้องต่อสู้กับความกลัวและความไม่แน่ใจในใจของเขาขณะเดียวกันมินเริ่มรับรู้ถึงความพยายามและความใส่ใจของเคนแต่เธอยังไม่แน่ใจว่าความรู้สึกของเธอจะพัฒนาไปในทิศทางใดการที่เคนพยายามรักษาความสัมพันธ์ที่ดีไว้นั้นทำให้มินรู้สึกถึงสายใยที่ไม่อาจขาดระหว่างพวกเขาซึ่งทำให้เธอเริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับความรู้สึกของตัวเองอีกครั้ง ตอนที่เจ็ด การเปิดเผยความในใจ ในที่สุดเคนตัดสินใจเปิดเผยความรู้สึกที่เขาเก็บซ่อนมาเป็นเวลานานเขารู้สึกว่าเวลาที่จะบอกมินถึงความรักของเขาได้มาถึงแล้วเคนเลือกช่วงเวลาที่เหมาะสมและสถานที่ที่เป็นส่วนตัวเพื่อสารภาพความรู้สึกของเขา เคนพูดกับมินด้วยความจริงใจและความอ่อนโยนเขาบอกเธอว่าความรักที่เขามีต่อนั้นเริ่มต้นมาตั้งแต่เด็กและเขายังรักเธออยู่ตลอดเวลาเคนพูดถึงความรู้สึกที่เขาเก็บไว้และเหตุผลที่เขาไม่เคยกล้าสารภาพมาก่อน มินตกใจและรู้สึกสับสนกับคำสารภาพของเคนความรู้สึกที่เธอเคยคิดว่าเป็นแค่ความผูกพันแบบพี่น้องเริ่มกลายเป็นสิ่งที่ซับซ้อนมากขึ้นลึกๆแล้วเธอก็รู้สึกถึงความผูกพันและความรักที่มีต่อเคนมากกว่าที่เธอเคยคิด มินรู้สึกถึงความจริงใจและความรักที่เคนมีต่อเธอแต่เธอยังไม่แน่ใจว่าจะตอบสนองอย่างไรเธอจึงต้องใช้เวลาทบทวนความรู้สึกของตัวเองและตัดสินใจว่าเธอพร้อมที่จะเปิดใจให้กับเคนหรือไม่ ความเปิดเผยของเคนทำให้มินเริ่มพิจารณาความสัมพันธ์ของพวกเขาในมุมมองที่แตกต่างออกไปและต้องทำใจให้พร้อมกับการตัดสินใจที่สำคัญที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของทั้งสองคน ตอนที่แปด ความขัดแย้งในใจมิน หลังจากที่เคนสารภาพความรักมินเริ่มต่อสู้กับความรู้สึกในใจของเธอเอง เธอรู้สึกสับสนและขัดแย้งระหว่างความรู้สึกที่มีต่อเคนและภาพลักษณ์ของเขาในอดีตที่เธอเคยเห็นว่าเป็นน้องชาย มินพยายามทำความเข้าใจถึงความรู้สึกของตัวเองและหาทางที่จะตัดสินใจอย่างมีสติเธอเริ่มรู้สึกว่าความรักที่เธอมีต่อเคนอาจมีความหมายลึกซึ้งมากกว่าที่เธอเคยคิดแต่ความรู้สึกที่เคยมองเคนเป็นน้องชายยังคงอยู่ในใจเธอทำให้เธอรู้สึกไม่แน่ใจ มินเริ่มพิจารณาความรู้สึกนี้อย่างละเอียด เธอคิดถึงช่วงเวลาที่เคนอยู่ใกล้และความสัมพันธ์ที่มีต่อเขาตลอดหลายปีที่ผ่านมาความสับสนของมินยิ่งเพิ่มขึ้นเมื่อเธอเห็นว่าเคนยังคงแสดงออกถึงความรักและความจริงใจในทุกๆวัน ในขณะที่มินพยายามค้นหาคำตอบให้กับความรู้สึกของเธอ เธอก็ต้องเผชิญกับความกลัวว่าจะทำลายความสัมพันธ์ที่ดีและการสูญเสียเคนไปถ้าหากเธอไม่สามารถตอบรับความรักของเขาด้วยการตัดสินใจของเธอจะต้องทำอย่างรอบคอบเพื่อไม่ให้ผลกระทบต่อความสัมพันธ์ของพวกเขาอย่างถาวร ตอนที่ เก้า การตัดสินใจของมิน มินใช้เวลาหลายวันในการทบทวนและคิดถึงความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับเคนเธอนั่งหวนคิดถึงช่วงเวลาต่างๆที่เธอและเคนเคยใช้ร่วมกันตั้งแต่การดูแลเอาใจใส่ในวัยเด็กไปจนถึงการเปลี่ยนแปลงในตัวเคนที่ทำให้เธอรู้สึกถึงความรักที่ลึกซึ้ง เธอเริ่มเห็นว่าความรู้สึกของเธอที่มีต่อเคนไม่ได้เป็นเพียงแค่ความผูกพันของพี่น้องแต่มันเป็นความรักที่แท้จริงและลึกซึ้งมากกว่านั้นความรู้สึกนี้เริ่มชัดเจนในใจของมินเธอรู้สึกถึงความสัมพันธ์ที่มีความหมายและพิเศษมากขึ้นกว่าที่เคยเป็น มินตัดสินใจว่าความรักที่เธอมีต่อเคนไม่ควรถูกปิดกั้นเธอรู้ว่าเธอสามารถเปิดใจและยอมรับความรู้สึกที่มีต่อเคนได้แต่การตัดสินใจนี้ยังคงต้องการความกล้าหาญและการยอมรับจากเธอเอง ในที่สุดมินรู้สึกพร้อมที่จะพูดคุยกับเคนเกี่ยวกับความรู้สึกของเธอเธอเลือกเวลาที่เหมาะสมและสถานที่ที่สงบเพื่อบอกเคนว่าเธอได้ตัดสินใจแล้วและพร้อมที่จะให้โอกาสกับความรักของพวกเขา การตัดสินใจของมินเป็นการเริ่มต้นใหม่สำหรับความสัมพันธ์ของพวกเขาและเป็นการก้าวไปข้างหน้าในความรักที่แท้จริงซึ่งมินและเคนต่างรอคอยด้วยความหวังและความมุ่งมั่น ตอนที่สิบ จุดจบที่งดงาม มินและเคนได้พบกันในสถานที่ที่พวกเขามักจะไปกันบ่อยครั้งสวนสาธารณะที่เคยมีความทรงจำดีๆร่วมกันมินตัดสินใจเปิดใจให้เคนฟังเธอเริ่มพูดถึงความรู้สึกที่เธอได้ตระหนักว่าไม่ใช่แค่ความรักแบบพี่น้องแต่เป็นความรักที่แท้จริงและลึกซึ้ง เคนฟังด้วยความอ่อนโยนและความเข้าใจเขารู้สึกยินดีและดีใจที่มินสามารถเปิดใจและยอมรับความรักของเขาได้ความรู้สึกที่เขาเก็บไว้ในใจมาตลอดเวลาได้รับการตอบรับอย่างอบอุ่น พวกเขาตัดสินใจที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์อย่างจริงจังโดยรู้ว่าความรักของพวกเขาเริ่มต้นจากความผูกพันที่แนบแน่นตั้งแต่เด็กและเติบโตขึ้นเรื่อยๆพวกเขาใช้เวลาในการร่วมกันสร้างความทรงจำใหม่ๆและสนับสนุนซึ่งกันและกันในทุกด้านของชีวิต ตอนจบของเรื่องคือการที่ทั้งคู่ได้ตกลงกันอย่างจริงจังที่จะเดินไปข้างหน้าในชีวิตด้วยกันความรักที่มีต่อกันทำให้พวกเขามีความสุขและความพึงพอใจในชีวิตที่มีร่วมกันเป็นการยืนยันว่าแม้การเดินทางจะเต็มไปด้วยความท้าทายแต่ความรักที่แท้จริงสามารถเอาชนะทุกสิ่งได้และทำให้พวกเขาสามารถสร้างอนาคตที่มีความหมายร่วมกัน